ค่ะวันนี้มี Wildtrak ตัวเริ่มต้นแต่งหน้าชุดวายจะหล่อแค่ไหนไปชมกันค่ะ เป็นไป
ทำไมอ่ะน้อง
เอายัง
เอาแล้วเอาตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะวันนี้ค่ะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะเช่นเคยค่ะน้องก็มีรถแต่งหล่อๆเท่ๆมาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะวันนี้เป็นคิวของ Wildtrak เกียร์6 สปีดนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้า 4,500 นิวตันเมตรนะคะวันนี้ค่ะจะมีให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันเป็นสีส้มเป็นสีพิเศษตัวนี้เพิ่ม 10,000 บาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวมาชมชุดแต่งกันค่ะว่าน้องแต่งอะไรไปให้กับคันสีส้มจี๊ดจ๊าดของเราคันนี้บ้างนะคะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยด้านหน้าค่ะน้องเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ สีดำตัดด้วยสีส้ม สีตัวเดียวกันกับสีรถนะคะก็จะทำให้ match กับสีรถมากๆเลยนะคะส่วนกระจังด้านหน้าค่ะก็จะมาพร้อมกับไฟสี3ดวงตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะว่าอยากได้สีส้มหรือว่าสีขาวแต่คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีส้มนะคะเข้ากับสีตัวรถมากๆเลยนะคะ ส่วนชุดวายค่ะตัวนี้นะคะเราใส่เป็นชุดวายให้นะคะตัวนี้จะครอบไปกับกันชนด้านหน้าเลยตัวนี้เราไม่ได้ถอดกันชนด้านหน้าของตัวรถออกนะก็จะทำให้รถเราดูบึกบึนยิ่งขึ้นนะ คันนี้ด้านล่างกันแข้งนะคะเราก็จะทำเป็นสีดำด้านค่ะเพื่อให้รถเราดุดันยิ่งขึ้นคันนี้เน้นแต่งส้มดำโอ้โหหล่อมากๆเลย ส่วนไฟด้านหน้าค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak 6 Speed นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟ Daytime แบบนี้นะคะเป็นรูปสีแคมค่ะมาพร้อมกับที่ครอบไฟด้านหน้าให้ด้วยเพื่อจะให้เข้ากับตัวกระจังด้านหน้าของเราไฟตัดหมอกค่ะเป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะคะแบบ LED เลยนะคะโอ้โหออปชั่นของ Ford ของเราจัดมาให้เต็มสุดๆเลยอ่ะมาชมฝั่งด้านบนค่ะส่วนฝั่งด้านบนนะก็จะมาพร้อมกับคำว่า Ranger ค่ะอะคริลิกแบบนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แทนมาดูด้านข้างกันส่วนด้านข้างซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้แบบเรียบนะคะจะมาตัวเดียวกันกับชุด Y แบบนี้เลยนะคะก็จะทำให้รถเราล้อดูไม่ล้นมากเกินไปนะคะอ่ะมาชมไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือแม็กยางค่ะตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 20 offset -24 นะคะตัวนี้พร้อมกับแม็กลายหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสีดำเงานั่นเอง ยางตัวนี้เป็นยาง MT นะเวลาวิ่งบนถนนเรียบก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะตัวนี้ค่ะเรายก2นิ้วใส่ก้อนรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะส่วน ด้านข้างค่ะของเราก็จะมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวตรงด้านข้างตัวกระจกรถให้ด้วย ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษเฉพาะรุ่นของ Wildtrak เท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้รุ่นอื่น ก็สามารถติดเพิ่มเติมได้ค่ะ เบ้ารองค่ะ ครอบเราก็ติดให้ที่เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้จะกันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรุ่นนี้จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ เราสามารถ เปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ แค่เอามือแนบเข้าไปตรงนี้นะคะ หรือว่าล็อกก็ล็อกด้านนอกให้นี้ค่ะ โอเคคิวศาสตร์น้องก็ติดให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านหลัง roll bar เท่ๆแบบนี้มาจากตัวรถเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ก็จะมาพร้อม ให้กับตัวของโรงงานเลย ด้านข้างค่ะ มีที่เหยียบบันไดด้านข้างให้ด้วยนะ เวลาหยิบจับสัมภาระตรงท้ายกระบะ ลูกค้าไม่ต้องไปเหยียบล้อแล้วนะ โอเคค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ full option LED ให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายครอบฝาท้ายให้ด้วยค่ะ เล่นตัวอักษรเหมือนตัวกระจังหน้าเลย สีส้มตัดด้วยสีดำกล้องมองหลังอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะไปแสดงบนหน้าจอภายในห้องโดยสารนะ ส่วนคำว่า Ranger ค่ะ ปั๊มมันดูไม่มีอะไรใช่ไหม เราก็ติดคำว่าอะคริลิกเป็นคำ Ranger จะเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมีมิติมากขึ้นนั่นเอง ส่วน กันชนด้านท้ายค่ะ เป็นกันชนห้างมาจาก กันชนห้างมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมด้านในกัน ส่วนด้านใน แค่นะคะ รุ่น Wildtrak ดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะดีไซน์ด้วยเดินด้ายด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ คอนโซลสวยหรูมากๆเลยนะคะ มีที่ใส่แก้วให้ด้วยนะคะ จอกลางค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้แอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ แอร์แบ็กของเรามีถึง 6 ลูกกันเลยนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าควบคู่ไปกับออโต้โฮนั่นเองค่ะ มีแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วยโหสะดวกสบายมากเลยพวงมาลัยไฟฟ้า 100%ค่ะ หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่มาก นี่ไงที่ใส่แก้ว วันหนึ่งกินกี่แก้วได้หมดเลย ส่วนเบาะค่ะ ของเราเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลย โอเคค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak ตัวเริ่มต้นนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจค่ะ หรือว่ารุ่นไหนๆนะ ก็สามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าจะสแกน QR code ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไป ว่าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิว ติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย